เป็นยังไงเกือบยิดเอาชิพากันก้อยก้อไปกิ้ลอเพื่ออไบ้างมันกระซ่าไปเอาต้นยูเซนที่ห้อไปร่องสอนตาเี่้อยหัเนาะขังเนาะอันนี้ปลาซิ่วเลยนะนี่ แมงมาเลือกบัวเงาเนาะตู้ใหญ่มาแค่ลานอันนี้กุ้งเลือกุ้งเถิงซาคอสิก้อยก็ให้กินอยู่อยู่ฝูงเพื่นสิฟ้ากันเปน้องเพลงนะเมนูกุ้งเต้นมันบ่เต้นเลยเนาะกุ้งกุ้งไม่เต้นเดี๋ยวหนูเต้นเองก็เลยกระชับใหญ่เนาะกบัวก่อนจังกกินกินชุบมันนะนิดหรอ ขี้ซุกเลมันหนามน้องมันมันบริไลหนามบอิเมนหนามไรไอซีเนี่ยอยู่หนมมันบริไลมันเป็นน้องหนาบไลครับเฮ็ดซุกป่ะาสิคนซก้อยแซ่พี่น้องก้อยซูวาวไทยกินพี่น้องน้อง่นี่ย่มอี่แดงป่ะหนังหลายหนํใส่โซดาดำเดออันนี้ปลาผูกป้านข้ามรน้เส่้นานลกระไลได้สนะ ขึ้นมาลไม่ใช่ไปปีไปทองน้ำหมต่ลทีเนี่ยเดินนี่องนี่เอาไปค้างน่ะมาขอกันะนี่ปลาที่แกดขวดอายู่น้องว้าปลานนี้ชันสีโตุันฮาโตโอ้สิเท้านะเท้าตัใหญ่เห็ดอันปลานั่นก็ไอ้ปลาช มื่อนาเขาเ็ดปาจุ่มเหตุบดเห็และจุ่มบดมันแังสีเผาเสตปาจุ่มเอาเห็ดเมนูเดียวเลยหรอเมนูเดียวเลยวอยมันจะบรย่าปิ่งบะเสะน่อยนมันจอยมันบ่อยเออาปันาข้าวกันนะตปะไปกินมกงข้าวใส่พักไ้ลายมันกับจังเงหมืนนะ มจุมมอเห็ดหมอพักเนยไอ้หน่อยเก็บพักสวนี่น้องพ่อพ่อเราไอ้หน่อยขึ้นมาไปเก็บอีกเรายิบไม่ได้ร้อนี่พักเลยคอยไม่ร้อ็้บ่วดหลายนักเป็นยอมเนยอมมนังอเก็บตอยกุ้หัวหน้าเปนหอยขัดขาขาเสืออ่ ต oh, ัง oh. น้อยเรามีไหมคะอือโอ้ตังน้อยยู่ผูกหมองมองนะตังน้อยอยู่มองข้างหลังตาใส่เกลืะก็น้องไปที่น้องสาติปสิมาเหลือเก็บอันนั้นเก็บพักไปใส่ก้อยกุ้งเนาะอันนี้คือพัก หอมปนนะต้องใส่ได้ไดทุกอย่างพัก,กน,นะพี่น้องก็จังเสบแก่ข้าวเนาะพี่น้องพวกคนจีพากันไปลองแพ้พี่น้องซ่มบรรยากาศผ้าเขกไปเนาะโหสองสาวไปเก็บพักอยู่ส่วนเนาะเสียดหมอหอนอพักเนาะอันนี้คือพ้าหอมปนเนาะพี่น้อง หอมโปนไปใส่อันนั้นมาที่น้องซาติทีกัวเลยเนาะทิกัวกุ้งเลยพี่เตม้มใบก่อน ข่าคนื่นเยาแพยังอ่อนักอาสิสวเลพ่อแม่พี่น้องน่าดียาไปส่ินจะไปมทำ ตั um oh yeah. ùng, ula, okay. wa, ้สะอาดตัวน้กุ้มกุมันที่ซูโฟดัวเขาเนาะุงไปนาเราจะทำการซอยซอยซอยตะไคร้กันนะคะชิ้นไครีลน้อเราจะชิ้ไคร้้องแต่นเสียงต้อก่นกว่าบมา ก็แต่หมอนนะ้องการมนอหมอน่นอม่เ็ดคนี่ยอย้อนยากก่องอยากบ้งุนมาดูองกก็นร้องนะด้เบอรอยในสองนะปลสุงนตอนสอนาาสองน้อยสองม่สองสอวนนขี้น้ายน้อนี่เขนยานบ้านด้ายใน้องมน <laughs> Cứ pháo nhìn nó chắc muộn rồi ba bác có Phát hưng muộn hả hưng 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 Bộ hưng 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 hưng

i'll just go เจ้าเองเรื่นผมเคยมีถื่อนแบบนี้ไม่ในชื่อไปใังแดงตดสีงปลาให้นะพี่น้องเอ้าเอาไปให้ดกให้เจ้ากินห้น้ำดกน้ำดานนี่เอ๊ะอยู่บไรอยู่ดูเอ้ยปั่นกันกินอ่ะดุมาลายเสร็จพี่หน่องเอ้ย รู Hoy, favor, ้อนปริวมาไก้อยทำการก้อยเลยันสประจอดีเนาะเออกันประจอมื่มืยีแนอย่างเข็ดเนาะทางการบุกพอะเพีย เดี๋ยวป้าจะมาจะเสอ้จวนใส่ว่ใรอเป็นแม่วยต่วเออนั่นมันเออมีมีคนคอมม่มีคนแชทมาขอเขาว่าเขาเบิ่งคลิปยูทูบเขาว่าต่างแข้งส่งบอส่งส่งีเด้หน้าอพี่น้องอ่านเนึ่งเอาเหตุผดกูไปเจ้าหนุ่งเลยส่ง มีเป็นโลคายโลและแจมทั้งทั้งสเกใส่นะอันนี้คือตวเก็อ้นก็ส่เป็นกิโลสิ้นไข่มาทั่วใส่ผสมกันนะใส่บตัวผัก้าย้เพีนอะดกินแต่ผักวันนี้กาะลยอนเนาะบ้านนาีไม่ได้ เซ่ปสก่แล้วปะปะเดงแต่กาใส่ปะดก็จะใส่หมปะเด็บดิปะเดงบี๊บเนี่ยบอปะแดงรัไมกระปุกตัวนี้ในนั้นต้กระปุกวนตองเอาเออตมันดุอ๋อวิญญาใส่ดเดอ

เออวาตี้ยเขาเลย้ำแยงไป้ามทำเแมนิ้เขาเนี่ยิ้มบิ้เขาหรออยากกินอเ้อกินยากเลยอเอาไปกินหน่น,หน่ะ ฮะเอาป่มใช่คือสาอืพี่หลังก็จะสกดตก้อยกุ้งซิมเลยอโิมเลยประเดี๋ยวน่อยนึงอือ่แวแ่บนะ เยี่ยมเยี่ยมเอามาตักเอาไปทำไมกิ๊กเขาจะยากค่ะตักก้อนหนึ่งตักก้อนหนึ่งเหมอกุวายอันนี้กินเป็นย่างก็ได้เอาไปเลยเอาเข้าไปมาพี่น้องตอนนี้สบายดีอลิตาสิพ้าห้าไปพี่ปะคงตำกินอยู่อยู่เื้อบอ่ะตำกินลองแพร กินเห็ดยังกินเลยกินไหเบดกินกับปอนกับงกันไรมัเขือซุกข่อยมากมาก่ะเลนเนะจะวางเพื่อเรามันลายหนะกินประท้วงแล้วเอาหน่อยหน่อยฮะเอาน่อยเบ่อเยเอานเอยนะ ไ่ตีเออตันหมกก่าเนาะอสองหน่อยที่คนได้ตอนนั้นมันอะไรกันบวกลมานี่วะขาเนะข้าเนี่ยเออเออขาเน่ก้อยน่น่งามันเอายางมันออกอยู่พอเคยเออก่จะซวยเลยก็ไปน้ำเปลือกผมแบ่ตนั้นเยสเอาน้ากันบ่สหน่อยนะ เขาเสียดยังเลยกินอยู่เหรอพ่ะปผาปลาต้มคุ้งอันเนี้ยเออเอาเลยต้มคุ้งเอออันเนี้ยก็เช็ดก็ได้นะใากันเออเลือตัวนอซ้ำกันบ่ตัวนี้มันยังประสบบ่เนี้ยเออมันยังใบใหญ่บ่เออเอาเนี้ยก็เอาอ่ะันใหญ่เมื่อเราชอบกินส้มตำหน่อยๆก็เอาเนาะพี่น้องไปหลักหลักตกมือเห็นบ่เห็นบ่ ờ áo vòng hai mươi phút bằng đi vòng hai mươi năm người bạn bác... ừ. dạ, à, ừ. à, Có năm nuôi năm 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 đi, năm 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 chữ năm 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 ได้อันนักกบมกาอ่ะักโนี่เอาไเราิมุค่ะอือแก่อนมือได้ด้วะเบตลอดเนาะไม่ได้ตำแต่บะคุงพี่น้องปะก็สับมึงมันตอกแซงเนาะไม่ม่อยู่หลังทีที่ได้ได้เคยทางกันนี่ไปเขียนมืงเนาะต้องยางนะมะใช่มีแค่นี้ได้อันนี้เอาใส่ยังไง ทาังไงส่ขี้เหนียวงค้ทงเนเนาะเออรื่องมันเป็นของูหน่อยขอยาดมันบุมมาหูหน่อยบางคเขียดใใหญ่อุ้ยอุ้ยเกือบตกเทตีนอยกินแล้วบ่เขาไอซลืมทอดอะไปน้ำเด้อเขียบะทอดให้มันเบิรซเออ้ามีแ็อันน้น ถอดเขียบเยด้ไหเราได้ถ่ายเียบ้นันเดชไปกินยองเพะหรลอกทายคนก็ทายแลกับองเพ้ถ่ายคิใส่อนหนึ่งก <c oughs> ็บะก็ชิมก๋วยเตี๋ยวข่ิบๆลยานจะถ่ายมันได้สอาเนี่ยเยอยู่<ม>อยาน,นมซูซี่ดีป่ะมีโดนเนาะตดนหน้นาน

เดี๋ยวม่ใช่ถ่ายคนลอยน้ำหมเหรเอาเห็ด่าคุณเป่าได้เพาสิตีอ่ะแล้ก็ลงส่งมฝุดอื่นเนอะจไดใช้เฮ้ยเลย เจ้าบุรินบ้านสวนข่อยเด้ขุนสุภาขี่เจยสกีป้าข่อยอยากขี่ได้คือนจีเทศค่ะส่วนไปสําเนียงแรกกับป้าส่วนไปเอียงเวลาเขาเบิ่งขี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นส่วนเข้าไปแต่เพิ่นบ่มาเสจจะถื่อไปแต่ก็ไปเด้อเอ้ยเพิ่นบ่ตอนน่ะส่วนตอนน่ะหาเจ้าไอ้เพิงว่าโกะนะพอดีได้ขุนสิได้กวักรถอะไรก็อีติ๊บมาอข่ก็ขี่รถตู้ต้องข่อยสิเป็นยังไงข้ายังง้อสมับข่ายข่อยอยากไปซ้อมซองมือเจ้าเดีไปเป็นทีศ เปนิมันยังไหจะสองอยเดียนี่นะถ่ายคลิปน,นะไปสองมือมืชิท่านเห็นอีช่างไปแบบไปเด่นใสื่อนะบริษัไปกิจกรรมมากมาย,ายบ้านคอยเั็นคอยอยากไปแบบไปเด่นซ้ำสองมือแบบเขาไปเด่นนสื่อบอริษัตั้งใจไ,ไปถ<อ>่ายคลิปเอียงขนาดเดี๋ไปแบบคอยเสยืออย,ย่ามีหมู่ได้ไปบริหารให้ดีอ่ผมมีคนไปนำไปตี้างมือแล้วจะไปซ้องจะไปซ้มือคอยช่ไปนำ แบบมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่ก็มาอีกสี่จะทิ้งนึ่งที่ห่องเขาที่อดถอดเขียนเรา่ได้เลยแล้วเห็ดตังสุกมองหัวอีกเบลกันกระิบอดขียเ่กตัมาคุ้มผู้ได้เคขีอยู่กับอเดนอี่น้องก้อยกุงเศร้าตีบสไปกินอยู่เพื่อตบ้าต่บาบาซุกอยากแฮงป้าเอาาบเิเดตะบนเลกินบเบิดอะะอซีกินเลยกันอันนี้แบ่งราแบงกันเลย ก็หาจะ่นมักินก้อยกุ้งอีกไหมากเมื่อยมาแล้วมซีมือของซเแียบอยู่บ่เบิ่งทาขอถทวดได้หล้วฉันอีก่อนกินขขาหมดเนย่อเทวนาโอโหโไปิ่งานเขาเย่อเามนเเทรหนาับอาซีมือก้อยกุ้งหายยุบไลาย่น่นทีว่า ดจะโฆษณาได้อยู่บัางเป็นตเส็บนะโฆษณาซองเจกอะไรอยู่้าได้ได้เพื่อทนใจด้วยครับไปส่องบบาหน่อยครับไปคอมเมนต์หลักๆ่ามันมีไลน์ผมอ่าไต่ใต่ในรายละเอียดใต่ซองโอเคคือสนใจนี่คือผู้ใดที่ทนใจคอนกรีตทีมไลน์ครับมันก็เป็นคอนกรีตที่แบบว่าราคาบบแตกต่างจากคอนกรีตธรรมดากะโบเพนเกินกันหลายแต่ว่าความกลุ่มค่านี่ต่างกันริบหรับเลยล่ะสมมติเราเป็นพื้นธรรมดาเนี่ยเขาก็ถ้าเกิดเ่านพิมพ์ไลเข้าไปเนี่ยเกินรู้หลามาเข้าเลยล่ะจะง่ามซองอ่าน้องตบ อันนั้นอานซกระทมนดิ่่คาแงบนบเคนาวกัจงกอาทีมที่ว่าสดคํยใหญ่บงหาแซมี่ว่พี่น้องเอฟซีเวิรงอยู่ว่าอก่อยกุ้งไอ้ผู้บ่าไทยกินพี่น้องเอ้ยออกินเพื่อเจ้าเลยงาเบอกกเารสชาติเนี่ยไรกินคำใหญ่อยู่บจานอะสดงับงับมั เพื่อสาวเราเตเพื่อซาว่าเตั้งใจเลยครับไปเบิ้งได้่องผมเลยครับอพน่างกลุ่มงานให้พนเบบเพ็รแบบนี้นไปเบิ้งช่องมาน่าอีนแพี่น้องก่อยใหกินสองเพิ่บต้องเบิ่งมาซีเมอร์ข่อยซีแสจบอเข้มกับประจักษ์นอ เฮ็นจิจักเธอันซีเวิร์สบ่ะโอ้ถ้าเจาเข่าใช่ไอิงกูเอาน้เม่นกิ้เขากินอ่ะไปเนป่อ่ากินนอเลยผ่านยี่บ้อซีมือสาวล่าหนิมือมันต้องกิน่ว่ามันตำเกลือมาขึ้นก็จอยู่ป่ะก็ไม่ได้อยู่ลุกเกลือผม มาเกลือขวมเพื like <bbe> ่อเป็นคนตำเต้าเองมเหรออันนี้ก็ดิากนปแด่เกลอน้อยสิน้ำปลาใส่เป็นยังจำเห็ดยังกิดไอ้กับขาบอกว่าอ้แสบเดยอไอเแล้วเห็ดเป็นไอแสบบเลยอยากลองยุซีมือจ้ะพ่อก็เฮ็ดเป็นนะพก็เฮ็ดเป็นอ๋อเฮ็ดเดเราตามกินจำเียมับข แล้วแบบอยู่บนระเกลือขวบขวบะนี่ยไปไปไปเป็นกินซะเนาะพี่น้องมามากินร่วกันกินกินเลยกินเลยวันนี้แต่จะกินนี่ก็ตำกันแล้วก็ตำตัว้งขึ้นนี่คลิปก้อยกุ้งซาตีบผ่านอยู่เนาะพี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไล่์กระเซาะกโฆษณาให้าไเด้อขอบใจเอฟซีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปซาตีบบายๆพบกันคลิปหน้าพี่น้อง